สวัสดีปีใหม่ค่ะทุกคน โอ้ ดูไฟหน่อย สงสารน้องแมวจังเลยน้องแมวกลัว แมวมุดเข้าไปใต้โซฟาเนี่ย ดูน้องแมวหน่อยสิ ไหนแล้วลูก กลัวคนก็จุดพลุตั้งแต่หัวค่ำละน้องแมวอยู่ไหนลูก อืมลูก อืม โอเคลูกไม่มีอะไรลูกไม่ต้องกลัวนะคะไหนอยู่ไหนลูก ที่รักลูก ไม่กลัวเหรอลูกอืม โอเค โอเคนะลูกนะเดี๋ยวมันก็ผ่านไปลูกอืม สงสารจังเลยต้องมุดเข้าไปใต้นู่น ลูกเอ้ย น้องกลัว กลัวลูก ไม่มีอะไรนะคะ น้องกลัวเหรอลูกกลัวเสียงมันใช่ไหมลูกอืมเดี๋ยวมันก็ผ่านไปนะลูกนะไม่มีอะไรนะลูกนะ สงสารเนาะ โอ้ย กลัวเหรอลูก โอเค ไม่มีอะไรลูก นอนอยู่ดีๆ พอเที่ยงคืนก็บุมบัมบุมบัมเลย โอ้ย ฝั่งนี้หน่อยสิ โอเค สวยงาม เมืองไทยก็ ปีใหม่ไปแล้วเนาะเมื่อหกชั่วโมงที่ผ่านมาเพราะว่าเวลาต่างกันหกชั่วโมงเนาะ เมืองไทยก็คงหลับปุ๋ยกันไปแล้ว ดูหลังบ้านทีหน้าบ้านทีนี่ก็ ห่วงแมวก็ห่วง ปกติแล้วฝนจะตกนะมาตอนหัวค่ำนี้ก็ตกแรงเลย ตอนนี้ค่อนชั่วหน่อย สวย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  แค่นี้เลยค่ะ ขอ อยู่เป็นเพื่อนน้องแมวก่อนสงสารน้องแมว ไม่อยากออกไปสงสารลูก นะคะเอาสวัสดีปีใหม่ทุกคนหน่อยแล้วลูกเร็ว สวัสดีปีใหม่นะลูกอืม โอเคนะสวัสดีปีใหม่นะลูกนะ โอเค แค่นี้แหละค่ะทุกคนสวัสดีปีใหม่นะคะทุกคน เฮงๆรวยๆสุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกคนนะคะสวัสดีค่ะ